สวดโอ้ยพี่น้องเอ้ยหลังนี่แม่งอ่อนซ่อนวะ ว่าละ ไกลไงขึ้นอีกแม่ง ว่าละครับปักหลายเลย แก้วมาเฮ้ยมา เออสีนี่แม่เว้ย แม่ครับอ่อนซ่อนบ่ ว่าละ หลายแห้ง มาเทมา โอ้หลายขนาดเล็กทั้งหอยทั้งกุ้งครับเนี่ย ฮะเทมาเทมา อืมนึกว่าเขาโดนยกไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่โดนยกนี่เต็มเลยพี่น้อง ฮะเทมาแห้งหลายขนาดเลยหลังนี่ นึกว่าจะถึงยกไหม โอ้ยมึงซ้อนดิพี่น้อง ว่าละ ต่อด่างพี่น้องเนี่ย หลายขนาดเลยครับหัวหาดปลาดุกเขาทำงานดีครับ น้ำไม่เขา น้ำไม่ไม่นี่เลาะปลาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงมาดักกุ้งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมา ดัก กุ้งน้ำขึ้นแม่ๆครับเฮาสิว่างจังไดให้มันได้กุ้งเนาะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ่งหมายเฮาครับน้ำขึ้นน้ำขึ้นมาไหม น้ำกำลังขึ้นไหมพี่น้อง นี่ นี่ครับพ่อเลี้ยงที่วางน้ำมันนี่แหละพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิหมานบ่นี่พ่อเลี้ยงที่วางลงมันน้ำมันนี่แหละ ไปครับพ่อเลี้ยงก็ใส่ เหยื่ออีหยังวะตี ไปลุ้นกันครับ ครับ สูตรเหยื่อ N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  ไปครับเดี๋ยวค่อยใส่ หัวหารปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ โอ้หมูคือดำเถอะวะ มื้อเช้าบ่ได้ล้างเนาะ ลืมล้าง เนี่ยเฮา ใส่เข้าไปในถุงครับ นี่ครับผู้ใดสั่งมุงดักกุ้งพ่อเลี้ยงก็จะได้ถุงเหยื่อไปนำเด้อครับเด้อ พอลุงนินจาเป็นคนเฮ็ดพ่อเลี้ยงบ่ได้เฮ็ด <laughs> option option ไปครับเดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวไปใส่ให้พี่น้องเบิ่ง เลี้ยงสิว่าง ไปนี่ยักหลัง ตัวมุงบ่ โอ้ถ่วมอยู่ถ่วมอยู่ โอ้เหมาะเลยครับนี่ หลังหนึ่งครับ กุ้งมันเป็นตะขึ้นมาสินี่แท้ เอาละครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงขอใส่กันด้วยครับนี่ นี่หลังหนึ่งนี่หันหลังหนึ่งนี่หันครับ นี่พ่อเลี้ยงจะใส่ไปนี่แล้วก็ใส่โค้งไปนี่ครับ ไปครับมื้อเช้ามาลุ้นกันครับ พอเด็กใส่ไปนี่หลังหนึ่ง นี่นี่หลังหนึ่งครับ ขามเกาะมานี่ย่างขามนี่มา ไปใส่ไปทางหุ่นเลยบ่นี่ โอเคครับพ่อเลี้ยงใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเขามาลุ้นกันด้วยครับเด้อพี่น้องว่ามุ้งดักกุ้งกับหัวหันปลาดุกพ่อเลี้ยงที่ได้หลายบ่ครับนายน้ำขึ้นไหม ไปครับลุ้นกันมื้อเช้าครับ โอ้บรรยากาศรอบเช้าครับ หกโมงครึ่ง ฝนตกเมื่อคืนโอ้ นะครับแรงที่เขามาใส่ เอาอย่างว่าสีหนาลุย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 แท้ ฮะ โอ้ วัยรุ่นยังไม่ตื่นสวยเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมอ่ารอบเช้านะครับเนาะ คืนฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้องโอ้บรรยากาศดีขนาดเลยตอนเช้าครับ มาครับมาลุ้นยามกุ้งครับว่าเฮาสิมานบ่ ฝนตกตกจังสินี่เชฟแบงเตรียมตัวสียกแล้วครับเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย ครับไปครับไปลุ้นกันหลังแหลกของเขาครับ เฮ้ย โอ้โห เอายกเลย อืม ปูพี่น้องพูดอะ อะตามมาตามมา บ่ได้เอาแนวมาเทเลยครับพี่น้องลืม ต่อดากอย่างเดียว อ่ะต่อดากพี่น้องเนี่ยครับ อืม แถวเลยครับนี่ นะครับหลังต่อไปครับ พอเดี๋ยวกระมังมาถุงกระเทียวมา แก้ว ไปครับหลังต่อไปครับ นี่เลี้ยวไปนี่ตรงไปนี่ตรงไปนี่ หล่นอีกหลังหนึ่งครับ โอ้เอาด่างพี่น้องมั้งเนี่ย นะครับ แก้วหลังนี้มาเดี๋ยวมา มันก็สิหลายๆจังพี่พี่น้อง อ่ะเทียมาใช่ไหม โอเคอยู่หลังนี่ กุ้ง กุ้งตัวสวยมาก กุ้งแบบ ใสๆเลยอ่ะ นะครับ เริ่มหลายละไป เฮีย โอ้ย เอาก็บอกว่าขึ้นถึง เนี่ยยังอ่ะเนี่ยขึ้นเนี่ยก้าวขึ้นไปทั้งเนี่ย เออ สวดโอ้ยพี่น้องเอ้ยหลังนี่แม่งอ่อนซ่อนวะ ว่าละ การงานแค่นี้แม่ง ว่าละครับปักหลายเลย แก้วมาเฮ้ยมา เออสีนี่แม่เว้ย แม่ครับอ่อนซ่อนบ่ ว่าละ หลายแห้ง มาเทมา แก้วเลยครับหลังนี่ ปลาบูเดี๋ยวจะไปปล่อย หลายแห้งครับหลังนี่ อุ้ยอ่อนซ้อน <laughs> เอาเบิด หายครับอุ้ยแก้วแก้ว ซักซักมุงไหน ว่านี่ถ้าผมมีคนยกนี่หนาเลยครับเนี่ยเพราะว่าพอยัง อ่านว่ากุ้งมันหลายไหม
โอ้
โอ้ แก้ว มาเทมาใช่ไหม หลายครับหลายหลายหลาย หลายถูกหลังเลย กุ้งล้วนๆเลยว่ามีหอยเลยหลังนี่เอาต่อสิดากพี่น้องมึงเนี่ย นี่ครับ อ่ะเทมาเทมา เลยหลังนี่โอ้โอ้ออกไปแล้ว เต้นออก อือสวยเลย ไปครับหลุดหลังต่อไปครับ แบ่ง อ่ะหักไปเว้ย
รอยเหยียบขึ้นเลยนะ
อ่ะหักมา วางหัวสักเลย อืมนึกว่าเขาโดนยกไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่โดนยกนี่เต็มเลยพี่น้อง ฮะเทมาแห้งหลายขนาดเลยหลังนี่ นึกว่าจะถึงยกไหม โอ้ยซ้อนดิพี่น้อง ว่า ต่อด่างพี่น้องได้ไหม หลายขนาดเลยครับหัวหาดปลาดุกเขาทำงานดีครับ น้ำไม่เขา น้ำไม่ไม่นี่เลาะปลาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ดีๆเด้อเฮียเด้อ อุ้ยกุ้งงามๆเลยครับโตใสๆเลย โอเคครับไปหลังต่อไปครับ เอา นี่ครับหลังนี่พ่อเลี้ยงแบกแหวกปลาใส่ครับ หาลุ้นกันสิมันบ่
ให้ดักมือ
ฮะ นี่ละของแท้เอง เออเป็นไง โอ้พี่น้องหันทางคุณน้องแม่ดูนะ
เดี๋ยวเอากล้อง
อ่ะ
กุ้ง
กุ้งหลายเลยครับมาเทมา โอ้หลายขนาดเลยทั้งหอยทั้งกุ้งครับเนี่ย ฮะเทมาใช่ไหม โอ้หลังนี้โอเคอยู่ครับทั้งหอยทั้งกุ้งเลย โอ้ผู้ใดอยากมาต้มหอยเนาะ ซักซักมุงนะลูก นะครับเริ่มได้หลายเลยครับเด้อเป็นโลเลยครับเนี่ยข้าวเดียว กุ้งที่เขาใส่มาแล้วเนี่ยต้องซักเลยครับถ้าว่าซักนี่กุ้งที่บ่ค่อยเข้าครับ ซักออกดีๆเลยนะครับเด้อน้ำเก่ามันนะซักออกดีๆกุ้งจะเข้าดีครับ
โอ้คือแรงสิเพื่อนใส่นี่
เอามันน้ำมันลงด้วยนี่แบง
น้ำมันลงหรือคนไม่ลง
ฮะ
น้ำมันลงหรือคนไม่ลง
<laughs> น้ำมันคนมาลง <laughs> โอ้
โอ้ย
คือเป็นจังซี่วะ <laughs> กุ้งดินแล้วแบง โอ
โอ้
้
ถ้าลงนี่อีกนะ
เออเธอลงคักกี้คักเถอะวะ
อืม
พูดนะกุ้งไหม เออมันน้ำมันลงเลยแบง โอ้บักหลายเลยครับขนาดไอ้มุงไม่ค่อยดีไหม
ลงข้างเดียว
เออลงทางเดียวต่อดังนะ เออฮะใช่ไหม เดียวกับได้เว้ย สูตรเด็ดดีว่าเหยื่อเขาเนี่ยมันหอมเหยื่อเขาอยู่แล้ว เออ เอา มุงต้องซักออกด้วยครับเด้อดำมันบ่เข้า ไปครับ ไปแล้ว บ่หน่อยเลยครับพวก มาเลย มุงเก่าครับติด
น้ำ
เอาเกลือใส่เกลือปะ เฮ้ย อะไรแบงค์
ต้องคุมเลยมาฝั่งเนาะ
อืม
ใหม่
มุงเก่าครับมันบ่ค่อยเข้าหลังไม้มาใส่ที่แจมเลย
กินอีกร้านแล้วให้ดูเลย
อ่าไปเก็บมา เดี๋ยวลอง ลองน้ำไม่จะลาบเด้อ ยกขาเออย้ำยางยกขา ถ้ามุงใหม่เพราะว่าน่าจะเข้าเยอะเนาะ เอาไปคลิปหน่อย
ครับก็จังไดครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพ่อเลี้ยงครับเพื่อนนี่นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอามือนี่ หนาเลยครับ ประมาณจากโลแบง
สองโล
สองกิโลได้ครับ แก้วเลยครับนี่กุ้งงามๆเลย มาสิมาสิ